กองทุน เอส เอส เอฟ RMF คืออะไร ซื้อที่ไหน และใช้ลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ ไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรและรายการ TechInvest อีกเช่นเคยค่ะ ต้นปีแบบนี้ก็เข้าสู่เทศกาลยื่นเสียภาษีกันค่ะ ใครที่เริ่มยื่นกันไปแล้วก็คงจะทราบแล้วค่ะว่าต้องเสียภาษีกันเท่าไหร่ ยิ่งรายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะค่ะ ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงการลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน เอส เอส เอฟ และ RMF กันค่ะ ส่วนถ้าใครอยากทราบอัตราภาษีหรือว่าวิธีการยื่นภาษีออนไลน์บุคคลธรรมดา สามารถย้อนไปดูคลิปที่แล้วกันได้นะคะและก่อนจะไปรับชมกันค่ะ เหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มาเริ่มต้นทำความรู้จัก เอส เอส เอฟ และ RMF กันก่อนค่ะ เจ้าสองตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นคู่หูกองทุนที่ช่วยสร้างนิสัยการออมการลงทุนในระยะยาวค่ะ แล้วยังได้ของแถมเป็นการช่วยประหยัดภาษีอีกด้วย
อันแรกค่ะ เอส เอส เอฟ กองทุนรวมเพื่อการออม เป็นกองทุนน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแทนกองทุน แอล ที เอฟ ที่หมดอายุไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ จุดเด่นของ เอส เอส เอฟ คือลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ กองทุนต่างๆ ไม่กำหนดจำนวนขั้นต่ำในการซื้อ และไม่กำหนดเงื่อนไขในการซื้อต่อเนื่องค่ะ แต่เงื่อนไขคือระยะเวลาในการถือครองต้องไม่ต่ำกว่า สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ซื้อค่ะ บุคคลธรรมดาสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้สำหรับเงินที่จ่ายเป็นค่าซื้อหน่วยลงทุน เอส เอส เอฟ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกิน สองแสน บาท และเมื่อรวมกับค่าลดหย่อนการออมเพื่อเกษียณอื่นๆ ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยจะลดหย่อนได้แบบปีต่อปี ซื้อปีไหนก็ใช้ลดหย่อนปีนั้นค่ะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถัดมา RMF กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ เป็นกองทุนที่ส่งเสริมการออมไว้ใช้ยามเกษียณค่ะ ลักษณะจะคล้ายกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทเอกชน และกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเลยค่ะ ซึ่งมีข้อกำหนดคือต้องถือหน่วยลงทุนไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ซื้อครั้งแรก และจะขายได้ต่อเมื่อเรามีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะ จุดเด่นเหมือนกับ เอส เอส เอฟ เลยก็คือลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ได้ทุกประเภท ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อแต่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปี หรืออย่างน้อยซื้อปีเว้นปีค่ะ ใช้ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท และเมื่อรวมกับการออมอื่นๆ ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ
และก็จะมีคำถามยอดฮิตที่ตามมาค่ะ คือระหว่าง เอส เอส เอฟ และ RMF ควรเลือกซื้อตัวไหนดี ถึงแม้ว่าทั้งสองตัวนี้จะเน้นไปที่การออมและการลงทุนระยะยาว แต่ถ้าหากว่าคุณมีเป้าหมายในการลงทุนไม่เกิน สิบ ปี เอส เอส เอฟ ก็คือจะตอบโจทย์กว่าค่ะ เพราะว่ามีระยะถือครองเพียงแค่ สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ซื้อ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถขายทำกำไรได้ค่ะ แต่ถ้าวัตถุประสงค์ของคุณคือการลงทุนในระยะยาวเพื่อที่จะได้มีเงินใช้หลังเกษียณ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะตอบโจทย์กว่าค่ะ เพราะว่าจะขายคืนได้ต่อเมื่อคุณอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วก็ต้องถือครองมาไม่น้อยกว่า ห้า ปีไปแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าข้อดีของทั้งสองกองทุนก็คือช่วยสร้างวินัยในการลงทุนและใช้ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ระยะเวลาและข้อกำหนดในการถือครองต่างกัน ดังนั้นค่ะให้เราเลือกวัตถุประสงค์ในการลงทุนรวมถึงระยะเวลาในการถือครองที่เราต้องการเป็นหลักค่ะ แล้วก็เลือกกองทุนที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย แต่ที่สำคัญค่ะอย่าลืมเลือกกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้ความเข้าใจจริงๆ เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และพิจารณากองทุนที่มีค่าธรรมเนียมที่เหมาะสมด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจในกองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ รวมถึงได้คำตอบว่าควรจะเลือกซื้อตัวไหนกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆไปกับ TechInvest ทุกวันพฤหัสสองทุ่มเช่นเคยค่ะ